จะว่าไปแล้ว ในสมัยนี้การเดินทางไปต่างจังหวัด ช่างสะดวกสบาย กว่าแต่ก่อนมาก นั่นเพราะคนส่วนใหญ่ จะมีรถยนต์ส่วนตัว ไว้ใช้สอยกันอยู่มาก หากต้องการจะเดินทางไปไหนมาไหน ก็ขับรถกันไปได้เอง และนั่น ผิดกับในสมัยนั้น ที่การเดินทางออกต่างจังหวัด มักจะต้องไปซื้อตั๋วรถ ที่สถานีขนส่ง หากเป็นช่วงเทศกาลด้วยแล้ว คงต้องจองตั๋วล่วงหน้ากันร่วมเดือน สำหรับรถทัวร์ที่มีให้บริการนั้น ก็จะมีทั้งแบบปรับอากาศ และรถพัดลม ตามแต่ผู้โดยสารจะเลือกใช้บริการ ลุงประหยัด ผู้ที่เล่าและถ่ายทอดเรื่องราวอันสยองขวัญนนี้ แกมีอาชีพขับรถทัวร์สายเหนือ ในปัจจุบันนั้น แกได้เกษียณอายุงาน ออกมาเลี้ยงหลานอยู่กับบ้านได้หลายปีแล้ว แกเล่าว่า สมัยนั้น แกขับรถทัวร์สายเหนือ ซึ่งเป็นอาชีพที่รัก แกบอกว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อราวสามสิบกว่าปีก่อนเห็นจะได้ ลุงประหยัด แกจะต้องไปรับรถที่ขับประจำ ที่สถานีขนส่ง ย่านจตุจักร แล้วนำรถเข้าจอดในชานชาลา เพื่อรอรับผู้โดยสาร การวิ่งรถทัวร์ในระยะทางไกลนั้น ทางบริษัท ก็กำหนดให้มีเด็กรถ ได้ขึ้นนั่งคู่ไปด้วย สำหรับไว้คอยช่วยเหลือ การปฏิบัติงานในระหว่างเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการยกกระเป๋าผู้โดยสาร หรือการช่วยดูแลความเรียบร้อยของรถไปในตัว สำหรับผู้โดยสารส่วนใหญ่ ก็มักจะจองตั๋วไว้ล่วงหน้าก่อนวันที่จะออกเดินทาง แต่ก็จะมีส่วนน้อย ที่จะมาซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ขาย ในวันที่จะเดินทางเลย เพราะเส้นทางของรถทัวร์สายนี้เป็นเส้นทางระยะไกล ที่ต้องใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างนาน อีกกิจวัตร ที่ลุงประหยัดต้องทำในทุกวัน ก่อนจะนำรถเข้าชานชาลา ก็คือการตรวจเช็ค ดูสภาพความพร้อมของรถทัวร์ ทั้งห้องเครื่องยนต์ ลมยาง ระบบไฟส่องสว่าง โดยมีเด็กรถคู่ใจ คอยเป็นลูกมือ และรับผิดชอบเรื่องการล้างทำความสะอาดรถ หากถ้าไม่ใช่ในช่วงเทศกาลต่างๆเช่นสงกรานต์ หรือหยุดปีใหม่ ผู้โดยสาร จะไม่ค่อยเยอะมากมาย นั่นเป็นธรรมดาของคนไทยส่วนใหญ่นั้นมักจะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด ในช่วงเทศกาล สำหรับวันปกตินั้น หากไม่มีเหตุจำเป็นอะไร รถก็จะว่างไม่มีผู้โดยสารเดินทางกัน ส่วนเรื่องรายได้นั้นลุงประหยัดก็จะถูกลดลงไปด้วย นั่นทำให้แก ต้องหารายได้เสริม โดยการจอดรถรับคนรายทางที่โบกขึ้นไปตลอดทาง เพื่อจะได้เก็บเปอร์เซ็นต์ค่าตั๋ว กับผู้โดยสาร ที่เก็บ จากรายทาง ซึ่งนั่น พวกเขาจะยืนตามศาลารอรถริมทาง หรือไม่ก็ป้อมตำรวจทางหลวง ส่วนใหญ่ลุงประหยัด แกจะได้ผู้โดยสารตั้งแต่อ่างทอง อินบุรีสิงห์บุรีขึ้นไป ตามถนนสายเอเชีย และจุดพักรถ ที่ต้องจอดรถให้ผู้โดยสาร ได้แวะกินข้าว และทำธุระส่วนตัวนั้น ก็คือจังหวัดนครสวรรค์ จากนั้นก็จะเดินทางสู่จุดหมายปลายทางที่จังหวัดหนึ่งในเขตภาคเหนือ และเหตุการณ์ความทรงจำอันสุดขนหัวลุก ที่ทำให้แกจดจำได้ดี กับอาชีพขับรถทัวร์นั้น ก็เกิดขึ้นในคืนหนึ่ง ในการทำงานของแกในวันนี้ ทางนายท่าได้มาบอกว่า คนขับรถเที่ยวกะกลางคืนนั้น เกิดท้องเสียขึ้นมาอย่างกระทันหัน จึงต้องเปลี่ยนให้แกมาขับรถในกะกลางคืนแทน ตกลงแล้ว แกกับเด็กรถเลยต้องสลับรอบ ออกรถมาวิ่งแทนรถคนขับที่ป่วยกระทันหันนั่นเอง แกนำรถเข้าจอดเทียบท่าที่ชานชาลาราวสี่โมงเย็น กำหนดการเดินทางออกจากสถานีขนส่งในเวลาหนึ่งทุ่มตรง รถออกมาได้ระยะหนึ่งก็เข้าเขตจังหวัดอยุธยา เริ่มที่จะมีผู้โดยสารโบกเรียกรถ จุดแรกที่แกรับนั้น อยู่ที่บางปะหัน ซึ่งมีผู้โดยสารโบกมาสองคน ซึ่งคนที่เรียกรถส่วนใหญ่นั้น แกก็จะสังเกตดูว่า มีสัมภาระมากน้อยแค่ไหน หากมีสัมภาระเยอะ นั่นแสดงว่าคงเดินทางไปถึงภาคเหนือแน่นอน หลังจากรับผู้โดยสารขึ้นรถมาแล้ว แกก็จะส่งสัญญาณให้เด็กรถไปเก็บค่าโดยสารมา คืนวันปกติ ซึ่งเป็นวันธรรมดาแบบนี้ รถลาบนถนนสายเอเชียขาขึ้นนั้น มันช่างโล่ง ไม่ค่อยมีรถสัญจรมากมาย ซึ่งในสมัยสามสิบกว่าปีก่อน ไฟส่องสว่างรายทางก็ไม่มีเยอะเหมือนในสมัยนี้ ถนนหนทางในบางช่วง ก็มืดสนิท แทบจะมองอะไรไม่เห็น ต้องพึ่งพา อาศัยมองจากไฟที่อยู่หน้ารถของแต่ละคันที่วิ่ง สวนกันบ้างวิ่งตามกันบ้าง ตลอดเส้นทางที่ขับรถมานั้น แกก็จะชวนเด็กรถคุยแก้ง่วงบ้าง เพราะแกนั้นไม่ได้ขับรถในกะกลางคืนนานแล้ว จนรถวิ่งเลยเขตอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเข้าสู่รอยต่อจังหวัดชัยนาท แกขับมาได้สักระยะหนึ่ง สายตาก็พลันเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ศาลารอรถข้างทาง ซึ่งบริเวณศาลานั้นค่อนข้างที่จะเปลี่ยวและมืด เธอทำท่าจะยกมือโบกรถ แกก็กระพริบไฟให้เป็นสัญญาณ จากนั้นก็ชะลอรถและเข้าจอดที่ศาลา แล้วเด็กรถก็เปิดประตูลงไป เพื่อไปรับผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงคนนั้น ซึ่งสังเกตว่าเธอนั้นไม่มีสัมภาระอะไรมาด้วยเลย แถมยืนอยู่ในมุมมืดอีกด้วย ซึ่งตรงนั้นทั้งเปลี่ยวและน่ากลัวจนผิดสังเกต เมื่อหญิงคนนั้นก้าวขึ้นรถมา เธอก็ไปนั่งที่เบาะของเด็กรถ ซึ่งอยู่ตรงบริเวณทางขึ้น นั่นทำให้เด็กรถนั้นต้องไปยืนตรงข้างประตู เออ คุณครับ ทำไมไม่ขึ้นไปนั่งเบาะข้างบนล่ะครับ ลุงประหยัดถามพลางชี้มือไปบนเบาะด้านบนรถ อ๋อ เดี๋ยวจะเอ่อจะให้จอดรับแฟนของหนูหน่อยค่ะ ที่ศาลาด้านหน้านะคะ กลัวว่าจะบอกคุณลุงไม่ทันค่ะ เธอตอบด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย รถวิ่งไปได้พักหนึ่ง ก็เห็นศาลารอรถมาแต่ไกล จอดด้วยค่ะ หนูจะลงไปรับแฟน ลุงประหยัดจอดรถในทันที เออคุณ อย่าไปนานนะครับ เดี๋ยวผู้โดยสารคนอื่นจะรอนานนะครับ แกบอกเธอ หลังจากที่หญิงคนนั้นก้าวลงไปจากรถแล้ว แกกับเด็กรถ ก็กลัวผู้โดยสารคนอื่นจะสงสัยว่าทำไมถึงจอดรถ ก็เลยแกล้งทำทีลงไปเคาะยาง ไปดูความเรียบร้อยของรถไปเรื่อยๆ รอกันอยู่ราวสิบนาทีกว่าเห็นจะได้ เธอคนนั้นก็ยังไม่เดินทางกลับมา เกิดแกเลยรู้สึกกังวลว่าการรอครั้งนี้จะทำให้ผู้โดยสารท่านอื่นนั้นมีปัญหา เฮ้ย เองอะเดินเข้าไปดูหน่อยสิ ทำไมเข้าไปนานจังวะเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นก็จะสงสัยเอานะ เด็กรถเดินเข้าไปตามในทางที่เธอคนนั้นเดินเข้าไป พักเดียว เด็กรถคนนั้นก็เดินกลับมา ลูกพี่ ผมเดินเข้าไปไกลมากเลยอะไม่เห็นจะมีบ้านคนสักหลังเลย เฮ้ย จะเป็นไปได้ไงวะ ก็ข้าเห็นเขาเดินเข้าไปนี่วะ เองก็เห็นเหมือนข้านะเว้ย แกสงสัย ลูกพี่เอางี้ดีกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบนหัวรถนะ นิดนึงนิดนึง แล้วก็สาดไฟนะส่องเข้าไปดูในทางนั้นนะ เดี๋ยวก็จะเห็น เชื่อผมสิ เด็กรถเสนอความคิด นั่นทำให้แกต้องทำตามโดยปริยาย แต่ภาพที่เห็นหลังจากฉายไฟของตัวรถเข้าไปแล้ว นั่นเป็นทางลูกรังทั้งสองข้างทาง ซึ่งมีแต่ป่ากกรกทึบไปหมด ไม่เห็นจะมีวี่แววว่ามีบ้านคนเลยแม้แต่น้อย ทว่า สายตาก็เห็นร่างของเธอคนนั้นกำลังเดินฝ่าความมืดออกมา แล้วเหมือนกำลังลากจูงอะไรบางอย่างมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งเอ็งไปช่วยเขาถือมาหน่อยสิไปเร็วๆมันจะได้ไม่เสียเวลา แกสั่งเด็กรถในทันที เด็กรถเดินไปถึงตัวหญิงคนนั้น พักเดียว ลูกพี่ลูกพี่เบนหัวรถออกเลยเบนหัวรถออกเลยเร็วเร็ว พร้อมกับวิ่งหน้าตาตื่นมา แต่ผู้หญิงคนนั้น เดินใกล้มาถึงรถแล้ว ซึ่งแกเห็นชัดถนัดขึ้น แกงง ตั้งสติกับคำพูดของลูกน้องแต่นั่นกลับทำให้แกรีบเปิดประตูรถแล้วรีบออกไปช่วยผู้หญิงคนนั้นโดยทันที แต่ว่า แกไปได้เพียงแค่ครึ่งทางต้องวิ่งกลับมาที่รถโดยทันทีเช่นเดียวกับที่เด็กรถวิ่งกลับมาก่อน ทำไมทำไมเองไม่บอกเขาวะอะไรกันเนี่ยโอ้ เองว่าที่เราเห็นกันน่ะมันจริงไหมวะ ลุงประหยัดถามเด็กรถขึ้นมา ขณะที่ทั้งคู่ยังตกใจและกลัวกับสิ่งที่เห็นอยู่ ซึ่งมันไม่น่าเชื่อ และขณะนั้นเอง รถของแกก็แล่นเข้าสู่เขตจังหวัดนครสวรรค์ โอ้โห ลุงสักขนาดนั้นแล้วลูกพี่คนบ้าอะไรจะลากโลงศพออกมาจากทางมืดๆนี่มันตีสองตีสามแล้วนี่นะ เด็กรถตอบออกมาด้วยความ ตกใจกลัวกับอาการสั่นงันงก รถมาจอดที่จุดพักรถในเขตนครสวรรค์ ผู้โดยสารทยอยลงไปกินข้าวบ้างไปทำธุระส่วนตัวบ้าง แกและเด็กรถนั้น ก็ลงไปหาอะไรกิน ระหว่างที่ยืนสูบบุหรี่อยู่นั้น ลุงประหยัดก็ได้เจอกับตำรวจทางหลวงนายหนึ่งเข้า แล้วก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดที่เพิ่งเจอมาให้ฟัง ซึ่งตำรวจนายนั้น ก็ถามจุดพิกัดที่เจอ แล้วก็เล่าบอกว่า หลายเดือนก่อนนั้น มีชายหญิงคู่หนึ่ง มารอรถโดยสารที่ศาลารอรถ แล้วโดนคนร้ายปล้นทรัพย์สินรวมทั้งฆ่าปิดปาก หลังจากนั้นรถทัวร์ส่วนใหญ่ก็จะเจอเธอคนนี้มายืนโบกรถที่ศาลาแห่งนั้นอยู่บ่อยครั้ง วิ่งรถเที่ยวนี้ แล้วแกก็ขอกับนายท่าว่า หลังจากนี้ต่อไปจะขอวิ่งรถกะกลางวันตลอด เพราะนั่นทั้งเข็ดและกลัวกับเหตุการณ์ที่ประสบพบเจอมาอย่างมากและไม่อยากจะพบเจอกับเธอคนนั้นอีกเลย